ในห้องเรียนที่ตอนนี้ว่างเปล่าเหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ เขา เพื่อนสนิทที่ฉันรู้จักดีเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกายเจ้าเล่ห์เหมือนมีแผนบางอย่างซ่อนอยู่ รออยู่ใช่ไหม เขาพูดเสียงต่ำ ขณะที่มือหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ฉันพยักหน้าหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เขาเดินมาหยุดใกล้ๆ ฉันเกื้อมือออกมาดึงผ้าห่มที่คลุมร่างออกอย่างช้าๆ ความเย็นของอากาศชนิดที่ตกกระทบผิวกายฉันในตอนนี้กลับทำให้ความร้อนภายในลุกโชนขึ้นอีก วันนี้ ฉันจะทำให้รู้ว่าความลับที่เราซ่อนไว้มันร้อนแรงแค่ไหน เขาพูดแล้วหยิบสิ่งหนึ่งที่ฉันคุ้นเคยออกมา จากนั้นก็ก้มลงใกล้ๆ เสียงลมหายใจของเขาเป่ารดใบหู จังหวะเวลาหยุดนิ่งราวกับโลกหมุนรอบเราสองคน มือเขาค่อยๆเริ่มเคลื่อนไหวตามจังหวะที่ทำให้หัวใจของฉันพุ่งพล่าน ความรู้สึกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เสียงครูที่เคยอยู่ไกลๆ ตอนนี้กลับเลือนลางไปหมด เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินกว่าจะเก็บไว้ได้ ฉันเม้มปากแน่นเพื่อกลั้นเสียงแต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกวินาทีที่ผ่านไป ความรู้สึกนั้นทำให้ฉันแทบจะหลุดออกจากโลกแห่งความจริง และทันใดนั้น ประตูห้องเรียนเปิดออก กลุ่มเพื่อนสนิทเดินเข้ามาอย่างไม่คาดคิด สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เรา ความลับที่เคยซ่อนไว้ภายใต้ผ้าห่มกำลังถูกเปิดเผยทีละนิด ประตูเปิดกว้างเสียงฝีเท้าของกลุ่มเพื่อนสนิทก้าวเข้ามา